นี่นะวิ่งถ่ายคลิปนะทุกคน ดูความน่ารักนะคะ ความน่ารัก
จ่าตะกระดาษกี่เฮ้ย
ของช้างนะคะมาเร็ว แวะ <laughs> มีการแวะด้วย <laughs> ความน่ารักของพี่ฝ้ายนะคะทุกคน มาเร็วมาเร็ว มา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  ก็จะกินสุดทางนะคะ มาเร็วฝ้ายมาเร็วมาเร็ว มามามา
จำก็จะแค่ใหม่เนาะ
<laughs> ยังรอยังกินต้นหนามมะยลาบอยู่ หนามกระถินดูนะคะแวะอีก มาเร็วมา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  เป็นความน่ารักนะคะทุกคน ความน่ารักของพี่ฝ้ายนะคะเมื่อกี้แบบ ความจำมันเต็มเนาะอาจจะถ่ายช็อตตอนที่แบบวิ่งมาไม่ได้นะคะ มาเร็วมา มาเลยมา นี่นะคะ เลี้ยงตะขอไม่เลี้ยงช้างไม่ใช่ตะขอนะคะก็ทำได้พี่ๆหลายท่านนะคะ คอมเมนต์มาเยอะเหลือเกินแต่มันทำได้ตามบางสถานการณ์เท่านั้นนะคะมา มาเร็วมา เพราะว่าลายหนึ่งนะคะ เขาเป็นช้างเลี้ยงนะคะต้องเข้าใจนะคะว่าเขาเป็นช้างเลี้ยงแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งความเป็นธรรมชาติของช้างนะคะ เนื่องจากว่า เวลาช้างเข้าสังคมหรืออยู่กับเพื่อนช้างหรือทำกิจกรรมที่อาจจะเกิดอันตรายนะคะมันจะต้องมีตะขอในการควบคุมนะคะต้องเข้าใจแต่อันเนี้ยนะคะเป็นวิถีชีวิตแบบธรรมชาติที่อยู่กันทุกวันนะคะแบบนี้นะคะก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้แหละนะคะนี่เลยนะคะทุกคน เสียวหลังนะคะเสียวหลัง เสียวรถ <laughs> เรลลี่นะคะ อาหารไปถึงนู่นแล้วนู่น <laughs> อาหารนำแล้วนะคะ พี่ฝ้ายของเราก็จะเดินตาม น่ารักไม่เอ่ยนะคะทุกคน <laughs> ความน่ารักนะคะที่มีให้เห็นนะคะมาสัมผัสได้นะคะมา ใช้ชีวิตกับพี่ฝ้ายได้นะคะที่นี่นะคะหมู่บ้านช้างนะคะ บ้านของเราจะเป็นบ้านเล็กๆนะคะบ้านหนองอีคูนเนาะ ความน่ารักนะคะ ตอนนี้ก็คือเดินตามย่า <laughs> ถ้าขับรถไปก็คงจะวิ่งตามนะคะ วิ่งตามรถเข็น วันนี้ก็มาส่งพี่ฝ้ายไปอยู่ทุ่งนานะคะให้ได้ชมกันเนาะ ก็จะแวะสุดทางนะคะทุกคน พี่ฝ้ายจะวิ่งตามหรือเปล่า <laughs> วันนี้เป็นตากล้องนะคะวันนี้เป็นตากล้องเพราะว่าตากล้องประจำช่องของเราเนี่ยนะคะเขาไปโรงเรียน ก็ช้างนะคะเป็นสัตว์ใหญ่นะคะจะต้องมาเร็วมามามา มานี่มาเขาไปแล้วนู่นอาหารไปแล้วนู่นเร็ว ไปเอ้ยดูแวะนะคะแวะสุดทางเลยทุกคน มาเร็วมา ไปเร็วไปเร็ว วิ่งเร็ว อาหารไปแล้วเร็วๆวิ่งเร็วเร็วเร็วหายแล้วเดี๋ยวเราลองวิ่งหนีพี่ฝ้ายดูว่าเขาจะเป็นยังไง <laughs> วิ่งหนีนะคะวิ่งหนีนะทุกคน เร็ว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  ความน่ารักนะคะ มาเก็บคลิปให้ได้ชมกันนะคะทุกคน ก็ยังน่ารักอยู่ เราไม่ได้พกตะขอช้างมาทั้งพี่ชายทั้งแม่ควานนะคะไม่ได้พกมาเลยเพราะว่า พาพี่ฝ้ายไปอยู่ที่ทุ่งนานะทุกคน เดี๋ยวจะส่งเขาถึงตรงเนี้ยนะแล้วก็จะกลับ เพราะว่าต้องกลับไปดูแลคุณยาย ก็มาเก็บคลิปให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ มาแล้วมา ตรงนี้แหละนะคะที่น้องฝ้ายพาแม่ควานตื่นแล้วก็วิ่งนะคะ ด้วยความกลัวความระแวงเนาะ จุดที่เคยแบบระแวงนะคะตรงไหนก็จะ ระแวงตรงนั้นนะคะ แต่ช่วงนี้ก็หายแล้วนะคะ ไปเร็ว <laughs> ดูความน่ารักนะทุกคนนู่นพี่ชายกับคุณป้าไปถึงนู่นแล้ว แต่พี่ฝ้ายยังเดินอยู่เลย น่ารักตามแบบสไตล์นะคะของ น้องฝ้ายของเรา น่ารักมากนะคะ โอ้ยเหนื่อย เดินไม่ทันช้างแล้วไปเลย ไปเร็ว ไป มาส่งพี่ฝ้ายตรงนี้นะทุกคนมารอลุ้นกันว่าเขาจะไปตามย่าไหม ไปเร็ววิ่งเลย วิ่งเร็ว <laughs> ความน่ารักนะคะมาเก็บคลิปให้ได้ชมกันนะทุกคนแม่ควานขอส่งแค่นี้นะคะเพราะว่าเมื่อยนะคะเดินเหนื่อย <laughs> มันไกลนะคะ นู่นไปอยู่ตรงร่มไม้ทางนู้นนะคะนู่นเลย ก็จะสับกันนะคะ ลงป่าบ้างไอป่าบ้างนะลงทุ่งบ้างนะคะอยู่บ้างเข้าบ้างนะสมนะคะช้างจะได้เปลี่ยน บริบทในการใช้ชีวิตเนาะบางวันก็อยู่ที่ป่าบางวันก็อยู่ร่มไม้คือร่ม ต้นมะม่วง มันเย็นนะคะมัน เย็นสบายนะคะมันเป็นออกซิเจนธรรมชาติเนาะ นะคะก็ไปอยู่ร่มไม้นะคะแต่เราก็ต้องเอาอาหารเอาสับปะรดพอดีมีสับปะรดนะคะเดือนนี้จาก คุณพ่อ ทางเพจน้องฝ้ายบ้านใจอุ่นรักนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องอาหารต้นสับปะรดเข้ามาก็เลยทำให้เรามีสับปะรดให้ช้างกิน ตอนกลางวันแบบนี้ก็เลยพาออกไปอยู่ทุ่งนาได้เพราะทุ่งนามันจะไม่มีหญ้าแล้วนะคะมันแห้งแล้งเนาะเราก็จะต้องมีหญ้าอ้อยต้นกล้วยไปให้เขาอยู่ที่ต้นมะม่วงซึ่งมันเป็น อากาศที่เย็นสบายนะคะ เหมาะกับการอยู่ร่มดูนะคะทุกคนน่ารักไหมเอ่ยนะคะ จะไม่ให้แม่ควานหลงรักได้อย่างไรเนาะนะคะ ก็เพราะแบบนี้แหละนะคะ แม่ควานจึงรักแล้วก็ช่วยกันดูแลเขาอย่างดีที่สุดนะคะ ก็ช่วยกันแม่ควานก็ดูแลได้พี่ชายก็ ดูแลนะคะ เป็นหลักๆอยู่ตอนนี้ เพราะว่าแม่ควานดูแลคุณยายนะคะ ก็อาจจะ ไม่ได้เดินไปส่งถึงต้นมะม่วง เพราะว่ามันเหนื่อยนะคะ มันไกลพี่ชายต้องนั่งรถนะ <laughs> ดูความน่ารักของพี่ฝ้ายนะทุกคนแม่ควานเก็บคลิปให้ได้ชมเดี๋ยวซูมไปใกล้ๆเนาะ นู่นนะคะ น่ารักไหมเอ่ยก็คือเดินตามต้อยๆการเลี้ยงช้างแบบไม่ใช้ตะขอนะคะ มันสามารถทำได้นะคะ แต่มันทำได้เฉพาะกับ บางเชือกกับบางพื้นที่กับ สถานการณ์เท่านั้นนะคะ ก็อยากจะอธิบายตรงนี้เนาะให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ วันนี้ก็ ฝากติดตามนะคะ น้องฝ้ายน้องทองเงิน FC ช่องควาญต้นช้างไทยนะคะ แล้วก็ทาง TikTok พังน้องฝ้าย ดอกฝ้ายบานเย็นด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ไปแล้วนู่นนะคะโอ้ยน่ารักมากๆเลยนะน้องฝ้ายของเราค่ะ